Map Roblox map ผี map นี้นะครับที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดเนี่ยผมให้ความน่ากลัวเป็นอันดับหนึ่งเลย map นี้ใช่ป่ะ Requiem นะครับโคตรน่ากลัวบรรยากาศโคตรหลอนคลิปนี้กูกลายเป็นตุ๊ดเลยนะครับแล้วก็ให้ผู้หญิงนำทางนะครับทุกคนแมนสุดๆไปเลยนะถ้าทุกคนพร้อมเห็นผมเป็นตุ๊ดแล้วไปดูกันเลยครับ
Time, fifteen forty-seven.
เอ้ย เธอแปลดิ
Doctor Vincent and Richard Adams with patient
แปลไม่ออก
fifteen four seven
John Wild.
อะไรสักอย่าง
It says here you've been experiencing some pretty vivid dreams, is that right?
Yes.
I understand it's been causing you quite a bit of unease and discomfort.
แปลไม่ออกเว้
And
ย
apparently you've lashed out at some of the other
ว่า
แปลไม่ออกครับแปลไม่ออกเว้ย
inmates. Is that true?
มันไม่มีตัวมันไม่มีเขียนใช่
ไม่มีซับไตเติลให้เลยวะ <gasps> นักโทษ
John, I want you to know we're only trying to help.
เธอคนติดคุก
จอห์นฉันอยากจะช่วยนายนะ
How has life been in the prison?
ชีวิตเป็น ไงบ้างในคุกอ่ะเออก็
I haven't been getting much sleep.
นอนนอนไม่ค่อยหลับเลยครับ
I'm sorry that's the case, John. If you would describe some of the dreams you've been having, it would really assist us in
โอ้ย ไม่มีซับไตเติลให้เลยเหรอ
เอ อ
helping you.
เหมือนมันหลับเยอะไงเออมัน หลับบ้างแหละเธอแต่มันพอมันหลับใช่ไหมผมรู้สึก
I was at the end of a road. I couldn't tell what time it was
ฝันร้ายอ่ะข้างในฝันมี อะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะนี่ในฝันมันมืดมากเลย
or where I was. I looked down, and in my hands was an axe,
ในขวาน
and I was covered in blood.
ในฝันของฉันในมือของฉันมีขวาน
There was a man kneeling in front of me.
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้าง หน้า
His eyes were looking up at me,
แล้วก็ มองหน้าฉัน
but somehow he was seeing through me.
จะแปลได้ไง วะ
On his face was a look of sheer horror.
แล้วก็หน้าตาเขาดูแบบ แปลกๆมากสับสนไปหมด
He was holding his intestines in his hands.
แล้ว มีอะไรอยู่ในมือฉันก็
I didn't recognize who it was until now.
ไม่รู้ ว่าแต่กูฟังออกได้ไงปะ
เธอว่าหน้าเหมือนใครอุ้ย
อุ้ย
เธอว่าหน้าเหมือนใคร
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เธอเขาไม่เห็นอะไรเลยอุ้ย
ไอ้ เสียงดัง
เธอ
เอออืมเหมือนที่อ่านเมื่อกี้เลยใช่ไหมบอกว่าในฝันมีคนหน้าแปลกๆมันมืดมากเลยก็ถือขวานมาโอเค
เอ้ย
ไปเปิดไฟเร็วเขาบอกว่าให้เราไปเปิดไฟ
อ๋อ
ว่าแต่เมื่อกี้แปลออกได้ยังไงวะรู้สึกว่าตัวเองเก่งอะใช่ไหมเก่งปะ
รู้ไงเขา เออ อุ้ย เธอ
นักโทษไป
ทำไมทำอย่างเงี้ยใช่เหรอ
แอดมินแอดมินห้องแอดมินไปทางอุ้ยกลับไปดูคนเมื่อกี้ได้ป้ามันร้องอ่ะ
เธอ ไปดิไม่เห็นอยู่ที่เดิม
อ๋อตายอ๋อเหมือนไม่ตาย
ว่าหัวข้อแบบ
อุ้ย map นี้น่ากลัวมากอุ้ย map นี้น่ากลัวว่ะกว่าทุก map ที่เล่นมาไอ้กลัว
เธอย่อไงอ่ะ
เฮ้ยกลัวจริงเฮ้ยวิ่งเข้ามาเลยกดซีเร็ว
ฮะ
เร็วเดินเข้ามา
เธอเอาคนอื่นมาเล่นยังทันนะ
โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยบรรยากาศ
จริงเหรอเธอก็อยากเล่นกับคนอื่นอ่ะ
เอ้ยเล่นแล้วช่างมันมา
เธอ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อ๋อเออมาเปิดเปิดเปิดเร็วเร็วกลัวกลัวกลัวโอ้โหแมปโคตรหลอนเลย
เธอ
เฮ้ยทำไงอะ
เธอทำไงดีทำไงดี
หนีดิหนีดิเฮ้
เธอหนีไปไหนอ้าว
หาทางออก
อ๋อข้างในอะ
ทางนี้มั้ง เล็บคลิก ประตูล็อก อย่าให้นั่นจับได้หรือเปล่ามา เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมามันมามันมา
เธอนำดิเขานำเอง
เอ้า นำไมวะ ไอสัตว์
เธอเฮีย
ไอเหี้ย เว้ยตาย
เธอมาเข้าในนั้นได้เหรอ
โอ้ย มันอยู่ใกล้เกินโอ้ยล้มกูยังรอดอยู่โอ้ย โอ้ย กูยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา
เธอเขาขออ่านมุมมองเขาได้ปะ
อ่ะดิเอามาเลย
หนึ่งเธอ ไปแล้วเหรอ
มาแล้วมามารีบมา
วิ่งไม่ได้ด้วยอ๋อวิ่งได้
เฮ้ยรีบเข้ามารีบเข้ามา มันมาแล้ว อย่าไปอยู่ใกล้กรงนะกรงมันจับได้นะอยู่ใกล้กรงมันจับได้นะอย่าไปอยู่ใกล้
อ๋อ
เอออย่าไปอยู่ใกล้ ไป ไปเลยได้ไหม
ยัง
ก็มาหันหลังอยู่อะ
เธอไป เธอเธอลองไปดิเดี๋ยวเขายืนดู
ไม่ได้ ไปไปไปตามหลังตามหลัง เร็ว
ซ้ายตัน เธอลงไปข้างหน้า
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เร็ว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 เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมาหันมามาแอบมาแอบหลังนี่ได้ปะแอบได้ปะ
เธอจะหัน
มันไปแล้วไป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  ผมจะ
เธอมีโน้ตด้วยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยอย่าตีกูเธอเนี่ยไหมขอร้องฮะ
เธอ
เออ
เปิดประตูมาได้แล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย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  มีมีประตูด้วยเหรอทางไหนอะ
เขาเก็บกุญแจมาแล้ว
ทางไหนอ๋อเก็บกุญแจตรงไหน
อืม
แล้วเปิดประตูหรือเปล่า
เปิดแหละแต่ว่ามันตันมันเป็นห้องอะทางเดิมเลยที่เธอโดนผีไล่อะ
ทางไหน ไปไปไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาเธอไปเลย
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอ
อืม
มันน่าจะทางอื่นแหละเข้ามาก่อน อย่าไปอยู่ใกล้กรงนะ เปิดไม่ได้เหรอ
คือของไงอะ
ไม่นะ ไปเลยไปเลยไป เปิดได้ไหมลองดูกด E กด F กดทุกอย่าง
ได้แล้ว
ไม่ได้ เธอ
เธอหลบเธอ
รอใหม่ๆอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโดนจับไปแล้วกี่รอบไปเนี่ย ไม่มีวันตายเหรอวะ
เขาอยู่ เธอหลบดิเขาอยู่อีกฝั่งเดี๋ยวเขามา
ไปไหนอะ
มากับเขาดิ วิ่งมาวิ่งมา
อี กูกลัว เดี๋ยววะ เฮ้ย เฮ้ยทางนี้หรือเปล่า เนี่ย
ไม่ใช่
มันบอกว่าล็อกจากอีกข้างหนึ่งหรือว่าต้องมาเปิดประตูทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เธอดูนี่
ฮะ อ้าวตายแล้ว มีทางอื่นไหมนี่หรือเปล่าเนี่ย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  อ่า
เฮ้ย
โอ้โห
ใจหายนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูกลัว ไอ้เหี้ย
เธอ บอกว่าอะไร
หาหาหารีเวอร์สามอันหาอีเหี้ย
กูไม่อยากหาแล้วอะ
แบบน่ากลัวว่ะ ใช้ไฟฉายมันจะ อ๋อ เออ ง่ายต่อการ แจ้งเตือนอะไรทุกอย่าง หรือว่าห้ามใช้ปะห้ามใช้หรือต้องใช้ปะ
อ๋อ
น่าจะห้ามใช้ เฮ้ยเผลอวิ่ง ไม่กล้าวิ่งเลยวะ
ก็วิ่ง
ข้างหน้ามีคนข้างหน้าไม่ไม่ไม่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ก็วิ่งได้นะ ไปอีกทางกัน
อุ้ยแบบนี้น่ากลัวว่ะดี เออฟันออกมาบาบาบา เหมือนไอ้ฟันคนเมื่อกี้แบบฟันหลุดฟันขาดอะถอนฟันอะ มีรีเวอร์ป่ะหารีเวอร์สามอัน เอ้ยนี่ไงหนึ่ง
ไหนเป็นไงอะ
นี่ไง ก็เหมือนที่สับมันน่ะ
อ๋อ
หนึ่งแอะหาอีกสองอันไป ไปแล้วพี่มา ล็อก
จริงปะ
อุ้ยหัวขาด
กูเขาเจอคนหัวขาดเมื่อกี้ตกใจ
ไปทางไหนไปทางไหน
ไม่รู้อ่ะ
จะตรงไปแยกกันไปปะ
ไม่เอา
ไปทางขวาไป
เธอ สามัคคีคือพลังเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
กู โอ้ย
เนี่ย ไปแล้วนะ
อยู่ทางขวาตรงไป นั่นอยู่ตรงเนี้ย
รู้ได้ไง
เสียงเท้ามันอ่ะ นี่ไงเปิด อ่าอีกอันเดียวอีกอันเดียว เอาห้องนี้แหละมั้งห้องสุดท้ายใช่ปะ นี่ไงอันสุดท้ายไปไงอ่ะ
ใช่
เนี่ยเห็นได้สวิตช์มันอยู่เนี่ย เปิดไม่ถึงเอื้อมมือไม่ได้ ให้เปิด YouTube ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ วิถียูทูบเบอร์อ่ะ อ้าวจะไปไหน
เธอเข้าใจแล้ว
ทำไงคือ
เธอมาห้องแรกที่เราสับสวิตช์ดิเนี่ยเราลอดใต้เตียงมาตรงเนี้ยมีครีมอยู่
ไหนวะ
นี่นี่ มีครีมอยู่
อ๋อเฮ้ย มามามาเก็บยัง ต้องเก็บทุกคนป่ะหรือเก็บคนเดียว
เก็บแล้ว ไม่ไม่ ไปดูผีให้หน่อยดิ
อ่าเก็บแล้ว ฮึด
ขอเขาขอ
ไปสับ มามาสับเลย ไปไปประตูเมื่อกี้ อุ้ยกลัวว่ะ ทางไหนอะเอาประตูไหนวะ อุ้ยน่ากลัว เปิดเร็วกูกลัว แม่งไงมีอะไรมันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ยกลัว
โอ้โห ไปดูข้างหน้าดิ ยู ยัว
ยู อะไรอะเขียนว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
F O U L
จอโอ้ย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 
เธอ จะเป็นไร
John, if you can hear me, your brain has now fully merged with the device.
อุ้ยลายตามากเธอ
Your fault
Your dreams and your concept of
คุณผิดเองอะ
แพ้
reality have become so deeply
โอ้ย
ลายตา มาก
intertwined that you can no longer differentiate the real
ตา
โอ้ยตาตาลาย
from the imaginary. John, thank you for your cooperation.
โอ้ย
You will now be disposed of.
โอ้ยตาลายเธอ
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ปวดตา เอ้ย Requiem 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 part one question mark
อ้าวจบแล้วเหรอ
เฮ้ยจบแล้วเหรอจริงปะจบเหอะ ขอบคุณที่ได้เออเย่จบแล้วเย่เย่แบบโคตรน่ากลัว ทุกคนครับ
แต่
map จบแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับโคตรน่ากลัวเลย
แต่ประเทศ
map นี้จริงๆมันน่ากลัวจริงนะตั้งแต่ได้ map Roblox มากลัวจริงนะ พยายามทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องพวกเราสองคนด้วยนะครับไว้เจอกัน บ๊ายบาย แล้วก็มีคนเมนว่าอยากให้ได้ไหมครับรอก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะทำนะครับ
บ๊ายบาย
ไม่ได้เลิกทำไหมครับตอนนี้เราจะกลับมาแล้วเว้ย มาฟักแก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย